สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามา ดูทะเลกันค่ะ มาทำอวนกุ้งนะคะ เป็นวิถี ชีวิตของ ชาวประมงเกาะช้าง ตอนนี้เขา ก็ได้วางอวนกุ้งกันนะคะ ใน ช่วงฤดู ของ ชาวประมง ช่วงฤดูของมรสุม หน้านี้ ช่วงนี้ เราก็ได้ ออกทะเลหา กุ้งหาปลากัน เพื่อที่จะได้มา จุนเจือครอบครัวในช่วงโควิด ตอนนี้ของญาญ่าแยมโรลก็ยังไม่ได้เข้ามานะคะ รอเรืออยู่ค่ะ รอเรือ ของ ญาญ่าอยู่นะคะ มีซุ้มข้างๆ
โอ้ เหรออีตูน ทำไม่ได้อะสื่อของเราอะ
สาวอวนกุ้ง
กินนอนอยู่นี่ยังได้ไหมนะ แต่ก่อนนะ ไม่กลับบ้านเลยตอนนี้เป็นเด็กๆอะ นอนอยู่นี่
จะมีซุ้ม แต่ละซุ้มแต่ละซุ้ม เป็นของโรงแรมที่ให้ชาวประมงใจดีให้ชาวประมงมาให้ วางอวนกัน ทำกินกันในฤดูหน้าฝน ขอถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิปลงคลิปหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ซุ้มนี่มีแต่สาวสาว สาวสาวอ้ออ้อไว้ปอปอ โอ้โอ้โอ้ ลง YouTube แล้วเนี่ย แอร์ลง YouTube
อะไรลงอะไรอุ้ยหน้าตาก็สวย
สวัสดีค่ะนะคะ
เมื่อวานไม่มาถ่าย
ไอตอนสวยๆไม่ถ่าย
อันนี้หลานสาวค่ะหลานสาว
มาถ่ายได้ตอนขี้เหร่
เอา อันนี้กั้งค่ะกั้ง